สวัสดีครับผมพี่น้องมื้อนี้มา ใส่ตุ้มปลาไหลนะครับแต่ว่าเขาสิใส่เหยื่อปลากดนะครับ มีอยู่สองสูตรนะครับ ที่ใส่เหยื่อปลากดใส่นะครับมาลองเบิ่งว่า มันสีเขาบ่นะครับว่ามันสีอเนกประสงค์บ่ครับกับเหยื่อนะครับ มีอยู่สองสูตรนะจะใส่สูตรแรกก่อนนะครับหาตุ่มนะครับ แล้วก็อีก อีกห้าตุ่มก็จะใส่อีกสูตรหนึ่งนะครับ รับรองเหนียวข้นนะครับ อยู่ได้เบิดขึ้นนะครับ กินมาตรงห่วงนะครับ หลังจากที่ไปชิดปลากดมาแล้วก็ มันน้ำมันหลายนะครับ ก็ได้ล่องเอาเหยื่อนะครับมาใส่นะครับ ใส่ตุ่ม หลอบไปล่องดักปลาไหลเบิ้งนะครับว่ามันสีเขาบ่นะครับ เหนียวครับเหนียวแน่นครับผม อยู่ได้ทั้งคืน ใส่เข้าไปนะครับ น้ำคือเสียงน้ำไหลเนาะบัดนี้นะครับ นะครับใส่เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ล็อกไว้นะครับครับอันนี้สูตรแรกนะครับผ่านไปนะครับ เดี๋ยวมาใส่สูตรสองนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเอาใส่ปาก อันนี้มันพร้อมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสูตรสองนะครับ เดี๋ยวเบิ่งเอาไม้ออกกัน อันนี้เป็น เดี๋ยวปรากฏสูตรสองนะครับ อันนี้สี เหลียวนะครับ อันนี้สีเหลียวม้วนเบานะครับ นะครับ ใส่ลงไปนะครับ นะครับ ตามเบอร์นี้เลยนะครับเด้อ มาลุ้นเบิ่งนะครับว่าสิมีโตบ่นะครับ ถ้ามีโตเนี่ย มันสิเข้าบ่นะครับ แถวนี้ก็บ่ค่อยมีคนมาใส่ได้เนาะแม่นบ่ เพราะว่าสิไปทั้งใส่ทั้งอื่นกะ มงคลหากินในหลายกะย่านเสียถึงตุ่ม <laughs> นะครับถึงปลาไหลถึงตุ่มสิเสียนะครับ แปดปากเจ้าของน้ำ <laughs> กินสุดยอด อ่ะไปใส่นะครับมื้อนี้สุสาสองเศร้า สีผ้าใส่นะครับ เป็กมาไปมื้อนี้ มาหันได้เป็กครับมื้อนี้ เพิ่นว่าเพิ่น สีอดเราว่าซั่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิ ลดว่าซั่นว่าสิบ่เป็กประมาณจากสองอาทิตย์ซั่นว่า เอา เดี๋ยวมาติดตามการหาทำเลใส่นะครับของสุสาสองเศร้านะครับ นี่ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับใส่ตุ่มนะครับ เดี๋ยวมาติดตามผลงานครับมื้ออื่นครับผมตอนเช้า สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สามโมงเช้าเก้านาฬิกาเมื่อนี้ตื่นสวยครับ ไม่ยามใส่ตุ่มปลาไหลนะครับ ใส่ไหวหมู่บ้านแรงนะครับ บรรยากาศมันดีครับก็เลยตื่นสวยนะครับ บรรยากาศ ไอ้ไอ้ไอ้ยังน่ะขวดน้ำพะน่ะ ฮะ
น้ำขิงครับ
น้ำขิง
น้ำขิงน้ำขิง
น้ำขิงหรือน้ำคา อ้า วันนี้คือดึกแต่เศร้าแท้
เหลือแต่เมื่อวานมื้อนั้นครับ
สุสาสองเศร้านะครับ
โบ
มื้อนี้เป๊กแต่เศร้านะครับ ใส่ขวดน้ำอย่างดีนะครับ
ย่างไก่บ่
หลงมองไหวนะครับ หลงมอง ยางกลับขึ้น นี่มาแม่นดิ เออนี่ละ มา หลังแรกครับมาเบิ่งครับ สิเป็นจังใดนะครับ เงีย ใส่เงียปลากดนะครับ มาใส่ใส่ตุ่มนะครับ เบิ่งสิมานบ่ มีดซีรีครับผม ฟ้าวครับ มีห้อยเข่าบ่ บ่แม่นตอนใส่มันเมื่อวานมีห้อยหูตันมันติ มาครับ หลังที่สองนะครับ ฟ้าวอีกแล้ว มันบ่มีปลาไหลติ เป็นไปบ่ได้ ว้า กุ้งยังเขาปะ หลังสองแล้วกลับบ่ได้นะครับ
มัดแมงจุ่มกันด้วยก็งาม
แต่เต็มมันสิเขาวะติ
ฉีดยาเข้าตัว ส้ม
สงสัยสิได้ มาลุ้นเบิ่งกันก่อน อยู่ทั้งพี่ หลังที่สาม เป็นยังไง เบิ่ง
เรื่องมันเดินทาง
โอ้หน่อไม้ไล่
เออตัวนึงครับ
นั่นมาแล้วครับผมมาแล้วพี่จ๋า โอ้ยยันคือตัวน้อยแท้ <laughs> เอามาอยู่มาอยู่เขาอยู่เขาอยู่ครับ มีตัวก็ถือว่าใช้ได้ อ่านะครับ หลังที่สี่นะครับผม ใช้ได้ใช้ได้ ทางเที่ยยังไปว่างไปตันทางเขามันกับพวกเขาเด้ ต้องปาดที่ดี
กดแผ่นเบิด
เป้าสะอาด บ่เขานะครับ
สูตรสูตรแรกเขา
สุดแรกเขาเป็นบ่
แม่น
นั่น
อ่าจะเป็นยังไง
หลังที่หานะครับ
อันนี้ สูตรแรก
อันนี้ชุดแรก แสดงว่าเนี่ยชุดแรกเขาเนาะ
แม่น
เป้าสะอาดนะครับ ยังยังมาเบิดกินนะครับ ยังเหม็นอยู่นะครับมา หาหลังแล้วนะครับ มาหลังที่หกนะครับ โอ้ย ปูคือสิปั่น เอียนให้น้อยแท้ น้อยคักน้อยนะ บ่ทันได้ทอนนะครับ เอียนมันไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อคือช่วงหน้าแล้งเนาะ เป้าสะอาด หลังที่เจ็ดนะครับ
ตัวใหญ่ครับ
โอ้โห เนี่ยสุดแรกบ่ ใส่เข้าในหน้า อ่าได้การได้การได้การใส่ในหน้ากันได้อยู่
ชุดแรก
อ่า
ขึ้นมาขึ้นมาตัวแรกเขา
เบิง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 อ้าวมานอยู่นะครับโอ้ได้กินอยู่นะครับมือนี่ นึกว่าสิบ่ได้กินแล้ว <laughs> โอ้ นี่ เทียแรกนะครับ ได้สองตัวนะครับ ประมาณมันใดแต่ว่า เหยื่อ ใช้ได้อยู่ครับอาจจะเป็นน้ำทำเลนะครับเดี๋ยวสิไปลองมองใหม่นะครับเนาะ สรุปแล้วนะครับ <laughs> ได้สองตัวนะครับปลาไหล นะครับ ผลงานนะครับได้สองตัว นะครับปลาไหลหน่อยสองตัวนะครับ อ่าก็พ่อได้ พัดเพชรอยู่ดอกหว้า นะครับ เอามาลุ้นกันอีกรอบนึงไปหามงใส่ใหม่นะครับเทือแรกนะครับ เพิ่งมาลองใส่นะครับเทือแรกนะครับ ให้ตุ่มปลาไหลนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันใหม่นะครับผม
ถึงมื้อนี้เฮาหากินประมาณมื้อหน้าเฮาหาหมันที่เก่าละ เบาแล้วกับเป็กดีกว่า
Throw your hands up if you with it. Drop it.